สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำการใช้งาน เตา Induction นะครับ ของ Gorenje ครับผม รุ่น IT843SYB นะครับ ซึ่งเตาตัวนี้นะครับ จะเห็นว่า panel ตรงนี้ครับ เป็น panel การใช้งานนะครับ ซึ่งพอเรากดปุ่มเปิดเครื่องนะครับ ปุ่มแรกจะเป็นปุ่มเปิดเครื่องนะครับ ปุ่มต่อมานะครับจะเป็นฟังก์ชัน ละลายน้ำแข็งนะครับ กับการ warm นะครับ warm อุ่นอาหารนะครับ ส่วนฟังก์ชันถัด ต่อมาเราจะดูเรื่องฟังก์ชันการใช้งานนะครับ เริ่มด้วยปุ่มเปิดเครื่องนะครับผม พอเราเปิดเครื่องแล้วครับ ฟังก์ชันถัดมานะครับ จะเป็นฟังก์ชันละลายน้ำแข็งนะครับ ซึ่งปุ่มเดียวกับฟังก์ชันละลายน้ำแข็งนะครับ ก็จะเป็น ของการอุ่นอาหารนะครับ ส่วนฟังก์ชันถัดมานะครับ ก็จะเป็นเรื่องของ Auto Detect นะครับ ก็คือตรวจจับภาชนะอัตโนมัตินะครับ ส่วนต่อมาจะเป็นการเลือกการตั้งความร้อนนะครับ ของแต่ละหัวนะครับ ซึ่งเครื่องนี้จะมี 4 หัวนะครับผม ส่วนถัดมาก็จะเป็น ตั้งเวลานะครับ พอเรากดรูปเวลาก็สามารถตั้งรูปเวลาตรงนี้ได้ ส่วนปุ่มนี้ก็จะเป็นปุ่มพอสนะครับ พอเราตั้งเวลาเสร็จก็จะเป็น ตัวเลขเขาก็จะหยุดกระพริบนะครับ เราจะมาลองฟังก์ชัน Auto Detect กันนะครับ หลังจากเราตั้งภาชนะไปก็เนี่ยครับ จะสังเกตได้ว่าเขาจับ ภาชนะได้ เนี่ยครับจับภาชนะก็จะกระพริบ เราก็สามารถตั้งความร้อนได้นะครับ ว่าเราต้องการเท่าไหร่ ส่วนฟังก์ชันถัดมานะครับ ในกรณีที่เราตั้งความร้อนแล้วนะครับ แล้วไม่มีภาชนะครับ เขาจะขึ้นรูป U แล้วก็ขีดด้านล่างนะครับ อันนี้คือไม่มีภาชนะตั้งนะครับ หรือว่าภาชนะที่เราใช้ไม่เหมาะกับ induction นะครับผม ส่วนฟังก์ชันถัดมานะครับ ก็คือการผสานหัวเตาเข้าด้วยกันนะครับ การใช้งาน